ในคลิปนี้เราจะมาป้ายยาพาลาไปพาเล่น TOPGOLF ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ นี่คือสถานที่เล่นกีฬากอล์ฟและเกม ความบันเทิงและที่สังสรรค์แห่งใหม่ที่ชื่อว่า TOPGOLF ตอนนี้นะครับได้มาเปิดให้บริการที่ไทยเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยตั้งอยู่ติดกับเมกาบางนาเลย TOPGOLF นะครับจะประกอบไปด้วยหลากหลายโซนด้วยกันเราจะมาเริ่มกันที่โซน TOPGOLF Sport Bar ตกแต่งสไตล์อเมริกันเลยนะครับ สามารถ hang out กินดื่มกันได้สบายชิลๆ ไฮไลท์คือจอขนาดใหญ่กลางบาร์ที่สามารถรับชมกีฬาด้วยความละเอียด โฟร์ เค ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ นิ้ว และยังมีจอ เอช ดี ที วี รอบๆ อีกกว่า สิบห้า ตัวเลย ซึ่ง TOPGOLF Sport Bar นะครับก็จะมี สอง ชั้น ในชั้น สองเนี่ยบรรยากาศก็จะงดงามสามารถมาถ่ายรูป จะนั่งดื่มชิลดูกีฬาก็ได้เช่นกัน มาต่อกันที่ Devil Lounge กับบรรยากาศที่ดูดีมีสไตล์และเป็นกันเอง ขึ้นมาที่ชั้น สี่เนี่ยครับก็จะเป็น Pink Giraffe เป็น Rooftop Bar ที่จะได้ชมวิวและแสงไฟที่สวยงามรอบสนาม TOPGOLF แต่น่าเสียดายจริงๆนะครับในตอนที่เรามาเนี่ยฝนมันตกหนักมาก ย้อนกลับมาอีกโซนชั้นแรกนะครับกับ Patio เป็นโซนอาหาร Casual Dining ที่เสิร์ฟอาหารไทยแต่ปรุงแบบอเมริกันบาร์บีคิว อร่อยเด็ดมากครับตัวนี้ มาที่ส่วนของ TOPGOLF Academy เป็นศูนย์ฝึกอบรมและสอนทักษะกอล์ฟนะครับ ใครที่อยากฝึกอยากเรียนรู้เนี่ยก็มาได้เลยครับ สอนสนุกไม่กดดัน บรรยากาศเป็นกันเอง และสำหรับองค์กรหรือบริษัทนะครับก็สามารถมาใช้ Social Room เพื่อจัดประชุม ก็จะได้ผ่อนคลายด้วยการเล่นกอล์ฟเกมหลังจากเวิร์กช็อปเสร็จด้วย มาถึง Hitting Bay ไฮไลท์ของ TOPGOLF นะครับ นั่นคือการมาเล่นกอล์ฟนั่นแหละ มันจะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับ รวมกันมากถึง หนึ่งร้อยสอง bay โดยแต่ละ bay เนี่ยก็จะรองรับได้สูงสุด หก คน มีไม้กอล์ฟให้ใช้งานฟรีรองรับทั้งชายและหญิง แต่ขอเตือนหน่อยนะครับ เห็นเส้นสีแดงนี่กันไหม เป็นเส้นระวังนะครับ เวลามีคนตีเนี่ยเราก็ไม่ควรเข้าไปในเส้นนี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะครับ ไม่งั้นอาจโดนวงสวิงของผู้ตีตีเข้าหน้าก็เป็นได้ และสำหรับท่านใดที่มีมากกว่า หก คนนะครับ ก็ยังมี วี ไอ พี Bay ที่มีทั้งหมด สี่ คู่รองรับสูงสุด สิบสอง คน มาถึงเวลาที่เราจะเริ่มลองมาเล่นกันบ้าง ก่อนอื่นนะครับก็ต้องใส่ชื่อเสียงเรียงนามของคุณเลย และชื่อของท่านเนี่ยก็จะปรากฏบนจอนะครับ มีคะแนนบอกให้ความรู้สึกคล้ายๆกับการไปโยนโบว์ลิ่งยังไงอย่างนั้น เสร็จแล้วนะครับก็เลือกไม้ตามระยะที่ต้องการจะตีเลย โดยเราก็จะเอาไม้ไปแตะตรงเซ็นเซอร์และลูกกอล์ฟก็จะออกมา
รอก่อน เออ
ตัวลูกกอล์ฟนะครับจะฝังไมโครชิปเอาไว้ทำให้เราเนี่ยสามารถติดตามลูกกอล์ฟผ่านหน้าจอได้เลยว่ามันจะไปตกตรงไหน สีหน้ามุ่งมั่นและตั้งใจเปรียบดังซามูไร เตรียมเผด็จศึกท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย แหมเมื่อกี้หยอกเล่นนะครับ ลองตีพลาดดูเฉยๆ ของจริงมันต้องแบบนี้ ฟึบไปอย่างไกล
ไม่ลงเหรอลงเหรอ
เป็นไงสิบ คะแนนไปดี ส่วนใครที่ตีไม่เป็นนะครับ ก็จะมีทีมงานเนี่ยมาคอยสอนให้ด้วยนะ ตั้งแต่การจับไม้การยืนไปจนถึงการตีเลยทีเดียว คือคุณไม่จำเป็นต้องตีกอล์ฟเก่งหรอกครับ ก็สามารถสนุกไปกับมันได้ เออ มีเรื่องหนึ่งนะครับน่าชื่นชมมาก พนักงานที่นี่เนี่ยเขาดูเป็นมิตรมากนะครับ พูดเก่งคุยเก่ง energy ล้น ไหนจะเต้นไหนจะปรบมือ support เราสุดๆ ผมประทับใจมาก มาลองเอง จำแบบที่เขาสอนมาเมื่อกี้เป๊ะ ฟึบ อื้อหือหลอกยันกล้อง
Round two. Fight!
วู้ ลงเว้ย ถึงท่าผมไม่ดีแต่มีคะแนนนะครับ จริงๆ มันมีหลายโหมดนะครับ ถ้าใครสนใจอยากลองเปลี่ยนแนวเนี่ย ก็ลองเล่นเป็นเกมอย่างนี้ เช่น Angry Bird นะครับ ก็จะมีวิธีเล่นเหมือนในโทรศัพท์เลย คือยิงไปให้มันล้มนั่นแหละ แต่เปลี่ยนเป็นการตีกอล์ฟแทน สำหรับใครที่เล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกหิวเนี่ย ก็สามารถสั่งอาหารมาทานที่เบย์ได้เลยครับ แต่ละอย่างเนี่ยก็อร่อยพรีเมียมสุดๆ โอเค ท้องอิ่ม สมองโล่ง พร้อมลุยกันต่อ ถ้าหากใครสนใจนะครับก็ลองมากันได้เลยครับ เดี๋ยวผมแปะรายละเอียดราคาเอาไว้ให้ตรงนี้เลย ในคลิปนี้นะครับเราจะขอป้ายยาไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย